กราบสวัสดีคุณด้วยนะครับ ในวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Anime Warriors กันอีกเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า All Might ในเลเวลที่ตันแล้วนั่นเองครับ หรือว่าเลเวลห้าสิบ นั่นเองนะครับผม เป็นตัวละครที่สุ่มได้จากการสุ่มตู้ธรรมดานะครับผม มีโอกาสได้สุ่มได้จากตู้ธรรมดาทั้งหมดเลยครับ โดยที่โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์โดยรวมนะมาลุ้นเอาอีกทีว่าจะได้ตัวหกดาวอะไรนะผมอาจจะแบบมีการใส่ของอะไรบ้างนิดหน่อยครับ อาจจะมีการใส่ relic เพิ่ม damage ของมันนิดหน่อยแต่แบบ ก็ไม่ได้ใส่ relic ที่โกงอะไรมากนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับนี่เป็นตัว All Might ของผมนั่นเองครับผมก็นี่เป็น relic ที่ผมใส่ให้มันครับ relic ก็คือของสวมใส่นั่นเองครับผม แต่ว่า relic ผมก็ <laughs> ใส่ให้แบบแบบไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผมก็ใส่แค่สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้ครับผมใส่แค่แบบทำให้มันเก่งขึ้นนิดๆหน่อยๆครับผมต่อไปมาดูรูปร่างตัวละครของมันก่อนดีกว่านะครับผมก็เออผมแปลกใจอย่างหนึ่งนะคือตัวละครนี้เป็นตัวละคร ที่ในอนิเมะนะครับมีกล้ามเยอะมากครับผมในเกมนี้ก็น่าจะควรจะมีกล้ามเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ดันเป็นตัวละครหกดาวที่ไม่มีกล้ามครับผมผมสังเกตมานานแล้วว่าตัวละครนี้ All Might หรือว่าตัว All Might แหละครับผมมันไม่มีกล้ามผมทั้งที่อาคาสะมันก็มีอะไรพวกนี้มันก็มีนะผมอย่างเช่นตัวมันเนี่ยเห็นปะ โซโลยังมีเลย แต่ All Might ดันไม่มีครับผมแต่ว่าช่างมันเถอะครับโดยด่านที่ผมจะไปทำมารีวิวก็น่าจะเป็นด่านนี้แหละครับดีสุดแล้วคือ Demon City หรือว่าด่านของ Demon Slayer นั่นเองครับผมเป็นด่านที่รีวิวได้ง่ายสุดแล้วเพราะเป็นด่านที่ง่ายมากครับแล้วผมมีโอกาสได้ตัวอาคาสะที่ผมต้องการเอามาอีโวในโงคุได้ครับผมถึงแม้ผมจะไม่มีเรนโงคุก็เถอะช่างมันเถอะก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมจะมารีวิวตั้งแต่ skill แรกเลยครับผมเป็น skill โคโรลิน่า Smash ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเป็น skill ที่แบบจะพุ่งไปด้านหน้านะผมทำ damage ประมาณหนึ่งร้อยซึ่งไม่รู้ถึงหรือเปล่านะแต่แบบทำ damage ผมคิดว่ามันไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากแต่ว่าก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่แรงพอตัวแบบแรงค่อนข้างแรงครับผมเป็น skill ที่ cooldown เดี๋ยวผมขึ้น cooldown ไว้ให้แล้วกันนะผมจำ cooldown ไม่ได้ว่าแต่ละตัวมัน cooldown เท่าไหร่ skill สองนะครับเป็น skill Texas Smash นะครับเหมือนในอนิเมะเลยครับผม skill ที่แบบ ถ้าง้างไว้แล้วครับผมจะมีการรอสักประมาณสองสามวิก่อนจะมาง้างเสร็จครับผมแต่ว่าจะตีเป็นแนวตรงไปด้านหน้าครับผมเอา skill แรกก่อน skill แรกเป็นการพุ่งไปนะเป็นเงี้ยพุ่งไปเป็นตัว X นะครับผมแล้ว skill สองก็จะกลายเป็นการแบบง้างรอไว้เห็นไหมครับรอง้างรอไปประมาณสามวิแล้วก็นี่ต่อยไปด้านหน้าครับผมต่อยไปทางตรงครับผมถ้าเราเล็งไว้ทางไหนมันก็จะต่อยไปทางนั้นแหละครับ skill สามนะครับผม skill สามเป็น skill ที่แบบถ้าเราใช้แล้วนะครับผมเราตัวละครเราครับจะพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนั่นเองครับผมเป็นการทุบพื้นครับ ทำ damage ประมาณยี่อยู่ที่เจ็ดสิบห้าประมาณเจ็ดสิบห้านะครับในเลเวลห้าสิบของตัว All Might นั่นเองนะครับผม skill สองนี้ damage แรงมากเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างชาร์จนานนิดหนึ่งครับต้องรอมันนิดหนึ่ง แล้วก็วงไม่ได้กว้างขนาดมันเป็นทางตรงครับผม ต่อไปเป็น skill สี่นะผม skill สี่นะต้องใช้ต้องใช้ให้โดนมอนเท่านั้นถึงจะใช้ออกนะครับผม skill สี่เป็นการง้างตีประมาณหนึ่งถึงสามไม่ใช่สองถึงสามวินะผมในการง้างตีแล้วถ้าเราง้างโดนมอนใช่ไหมครับ เอ่อก็จะทำการสร้างพายุขึ้นมานะเองผมง้างดูครับการง้างปุ๊บทุบลงพื้นแล้วก็จะเป็นการสร้างพายุขึ้นมานะครับผม damage โดยรวมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าๆผมไม่รู้หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันครับผมไม่ได้ใช้นาน ก็แต่ละ skill ครับผม skill ที่ผมแนะนำเอามาใช้ combo ก็คือ skill อยากเอามาแบบตีแล้วหนีตีแล้วหนีคือ skill หนึ่งกับสามนี่คือเหมาะสุดแล้วครับผม skill หนึ่งแบบ damage ค่อนข้างแรงแล้วก็เอาไว้หนีได้ด้วยครับนี่ครับผมแล้วก็ skill สามใช้แบบเสร็จเสร็จไวผมก็เลยค่อนข้างชอบเอาไว้หลบ skill มอนได้เลยครับผม ส่วน skill สี่แค่เอามาเคลียร์มอนให้แบบเคลียร์มอนไวๆครับผมเพราะว่า skill มัน damage แรงค่อนข้างแรงแบบแรงมากๆครับการพุ่งเข้าไปหาศัตรูครับผมถ้าเราเล็งไปทางไหนมันจะเล็งไปทางนั้นนะครับ skill สองเป็นการง้างตีครับผมแล้วก็ทำการทุบลงพื้นเออไม่ใช่ทุบลงพื้นนี่ทุบไปด้านหน้าเออแล้วก็ skill สามเป็นการพุ่งขึ้นมาจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างครับผมเป็นการทุบลงพื้นนั่นเองครับผมแล้วมันโดยรวมอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าครับผมในเลเวลห้าสิบนั่นเองครับ แล้วก็ skill สี่นะผมต้องทุบโดนมอนเท่านั้นถึงจะทำการสร้างพายุออกมาได้ถ้าทุบไม่โดนมอนก็จะวืดแดกครับผมแค่นั้นเลย <laughs> แล้วก็ skill สองเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็โดยรวมตัวละคร All Might ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย